มาดูตาดีเจอลิซ่าแบล็คพิงค์ปาร์ตี้เจอดีเจ Snake ที่ Zouk Night Club อย่าง joy นานทีปีหน สวัสดีเพื่อนชาวบลิงทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตความเคลื่อนไหว ล่าสุดแฟนๆเจอตัวน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ของเรานะคะ นานทีปีหน เจอกับพี่ดีเจ Snake นะคะ หรือแฟนๆเรียกว่าดีเจงูค่ะ กับความสัมพันธ์ที่ยืนยาวยืนยงซะจริงๆนะคะ ซึ่งก็ไม่เห็นทั้งสองคนนี้เจอกันนานแล้วนะคะ แบบนี้แฟนๆมีถ่ายคลิปออกมาค่ะ กับความปาร์ตี้แดนซ์โยกตามจังหวะดนตรีกับจังหวะมันๆนะคะ ที่ Zouk Night Club นะคะลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ก็นาทีที่พี่ดีเจงูเดินออกมานะคะแฟนๆต่างร้องอู้หู เรียกลิซ่าลิซ่ากันดังทั่วหน้า แต่ก็ไม่ได้มีใครเข้าไปลุกล้ำความเป็นส่วนตัวใดๆนะคะน้องลิซ่าก็มากับพี่เมเนพี่อลิส พี่ผู้จัดการคนสนิทคนเดิมนะคะ มาดูแลน้องลิซ่า แล้วก็มีพี่กาด พี่กาดคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนเดิมไหมที่อำนวยความสะดวกให้น้องลิซ่าตลอดเลยค่ะ แฟนๆต่างก็ดีใจละค่ะ นานๆทีที่ทั้งสองคนได้เจอกันได้พักผ่อน enjoy สนุกๆ ครั้งก่อนนะคะ ที่ทั้งสองได้เจอกันก็ช่วง สอง ปีที่แล้วค่ะ ที่ Zouk Night Club เช่นเดียวกัน ช่วงที่น้องลิซ่าผมสั้นสีชมพูนั่นเองละค่ะ แฟนๆนี้ต่างก็คิดถึงมิตรภาพที่ทั้งสองได้เจอกันมากๆเลยละค่ะ ก็ในระหว่างที่ทั้งสองได้ทำงานนะคะ พี่ดีเจงูนี้ก็ยังเข้ามากดไลค์แสดงความคิดเห็นรูปของลิซ่าบน ไอ จี อยู่บ่อยครั้งค่ะ คือไม่ได้ห่างหายไปไหนเลย ทางนี้นะคะ สมาชิก Blackpink ก็เพิ่งจะจบคอนที่ Origins Las Vegas ไปในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วคอนเสิร์ตก็จะมีขึ้นในอนาคตนะคะ ที่ซานฟรานซิสโกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม และลอสแอนเจลิสในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ถึงนี้คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ